I was said could be us.
เอาละครับก็กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่น่ารักกันทุกคนทุกท่านเลยนะฮะก็ในวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะผมนะก็ในวันนี้นะผมนะหลังจากที่มันทำการอัปเดต patch ใหม่นะครับผมนะก็ประเด็นของเราในวันนี้ก็คือเราจะทำการนะผมนะสุ่มทางด้านของชุดโกเรียใหม่นะผมนะชุดนี้เลยนะผมนะค่อนข้างที่จะสวยเลยทีเดียวนะครับผมก็เป็นชุดผู้หญิงชื่ออะไรอ่ะฮิสบันหรือเปล่าอ่านผิดขออภัยนะผมก็เป็นแบบซาร่าแดนละอุนะผมก็เป็นชุดผู้หญิงที่แบบค่อนสวยนะผมว่าสวยแบบสวยจริงๆนะผมก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยดีกว่านะผมว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่นะผมนะตอนนี้เรามีบัตรโกลยอลฟรีอยู่523ใบนะครับผมแล้วก็มีเลขลัคกี้อยู่11เดี๋ยวเราจะมาดูกันซิว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่นะผมนะจาก523นะผมนะก็เดี๋ยวเรากดสุ่มไปเลย10ทีไปรอบแรก ได้อะไร โอ้ขาวอย่างงี้ดูท่าจะเกลือ อะไรได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างได้อะไรบ้าง กองไฟเกลือจัดไปอีก10ทีไป ได้อะไรได้อะไร ดูท่าเกลืออีกแล้วขาวเยอะเหลือเกิน3วัน3วัน เกลือแบบเกลือเกลือจัดเลยย่า มารอบที่3ไป รอบที่3ก็ยังเกลืออยู่รอบที่4ไป รอบที่4ก็ยังคงเกลืออยู่ รอบที่5โอ้โหรอบที่5ก็เกลือ ผ่านรอบที่6ไป โอ้เกลือเหมือนกัน รอบที่7เฮ้ยรอบที่7แล้วนะรอบที่8โอ้รอบนี้เกลือจัดเลยไม่มีชมพูไม่มีอะไรเลย รอบที่9ไปเฮ้ย เฮ้ย ออกรอบที่9ทุกคน เฮ้ย90ใบ ออกแล้ว นี่ชุดเท่นะทุกคนถือว่าเท่ ได้แล้วว่ะ90ใบ เปิดเลย เปิดเลยเราหมดไปแค่90ใบเองอะทุกคนใช่ไหม90ใบใช่แหละใช่แหละ90ใบก็ไหนเรามาดูสิ ไหน โอ้ยอะไรมันเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวเราไปเป็นตัวละครผู้หญิงก่อน ตัวละครผู้หญิงตัวละครผู้หญิง
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
ตัวนี้ละ กัน
Who's coming to my concert?
แต่งตัว ชุดไหนวะชุดนี้ปะใส่ไปเลยทั้งเซตนี่ไง เลท่อ
I'll put a little beat into you.
เฮ้ยเข้ากระดาบนะผมว่าเข้ากระดาบเลยนะแนวแบบทองดำอะไรเงี้ยทองดำขาวอ่ะค่อนข้างที่จะเข้ากับดาบเลยนะทุกคนเท่ว่ะเท่เท่เท่โคตรเท่เลยทุกคนโคตรเท่เลย
I'll put a little beat into you.
ใช้ได้ใช้ได้ผมว่าใช้ได้เดี๋ยวเราไปเล่นสักเกมแล้วกันนะผมนะเราจะแบบไปวิ่งไล่ยิงบอทชิวๆกันสักเกมแล้วกันนะผมเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่านะผมไปกันเลยเจอคนเปิดไมค์ว่า เจอคนเปิดไมค์ว่าเจอคนเปิดไมค์ว่า
เขาบอก
4T ว่า กดตึงเจอตัวตึงว่านี่เปิดไมค์ด้วยตัวตึงว่านี่ผู้สาวอ่ะผู้สาว
โอ้โหเกมสกอยเงี้ยนเงี้ยโคตรแหลกเลย
เนี่ยตลกเลยเหี้ย
แต่ก่อนเงินโคตรแรกวะ
สีทรงกระบอก
เออ ก็ไม่ได้รักดิ
ก็ตาย
แล้วก็มาเป็นยังไงบอกหน่อยค่ะ
อารมณ์หนึ่ง ซ้ำก่อนซ้ำก่อน
ก็เหมือนควยไอ้สัตว์แต่แค่ว่ามีจะจบปะ
อ้าว เหลือตัวเดียวแล้ว
First blood.
เอ้ยเขาหัวเขาหัว
Double kill.
อ้าว จบตะละงง คนละคิวบ่หนี อ๋อไม่ใช่
ไอ้นี่มันจริงๆเดี๋ยวกูมานะ
เย้
กูปืนอะไรอ่ะ
171 แต่2คิว ตึง
กูปืนอะไรมึง
ร้อย damage 171จะได้2คิวโคตรตึง
แต่มันน่าจะแรงอยู่นะ
เอาเรื่องจ้าเอ้ยปืนใหม่เหรอมีปืนใหม่แล้วนี่ใช่ปะ ปืนอะไรนะ แม็กซิบ น่าลองนะน่าลองกันนะนี่ คือถ้าเล่นกาขออภัยนะผมคือตอนนี้ผม
ซ้ายขวามือมี
เล่นในคอมนะคือแบบหัดเล่นแล้วแหละ
อ้าวเด็กเหี้ย
ก็แบบหัดเล่นนั่นแหละ
ฟาร์มา
เฮียโคโน่ เชียแล้วกู เฮ้ยไม่โดนเลยโอ้ย
ไม่เจ็บอ่ะไม่ปาก
เหี้ยไม่โดนเลยอะ
ระวัง
ยังไงฮะยังไงฮะ
โอ้อาร์ตอยู่ไหน
เรียบ เช็คเค
กูเล่นไม่ออกเลยอะ
เฮ้ยเล่นไม่ออกวะ สาวเล่นไม่ออกวะ อย่าบอกนะ damage แถวเดิมไม่ได้กันละ
เดี๋ยว
เฮ้ย
เอ้ยลื่น
กู
เฮ้ย
โน่มา
เฮ้ย
First blood.
ซ้ำไปก่อนซ้ำไปก่อน
เจ็บป่าเหี้ยปากแตก
เออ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 โดนแต่ไหนวะ
อ้าวขึ้นมาตรงไหนอ่ะ
ดาวเมื่อกี้เก็บดิ
อยู่ตรงไหนยิงอ่ะ
มายังวะมันมาหรือยัง
อ้าว
เจริญ กูไม่มีปืนเนาะ
โอ้ยไม่มีไอ้วอลด้วยอ่ะ
โอ้ย ตัวระเบ้อเลยอ้าวเด็กเหี้ย
เฮ้ย ไม่โดน
มันยิงทะลุไอวอลไม่ได้
กูโดนว่ะ กูโดนกูขอโทษ
Double kill.
เกิ น
ไอ้บอยเหี้ยไอ้โคโน่
อ่ะกูมาแล้ว
มันย้ายที่เกิดใหม่วะทุกคน
อีอีเลเวล7ว่ะกูอยากไป ปืนเฮียอะไรเนี่ยไอ1,500เนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้เลย
ย้ายฐานเกิดใหม่ว่ะจากข้างบนลงมาอยู่ข้างล่างว่ะส่วนฝั่งนู้นก็ย้ายฝั่ง
ปืนยิงระเบิดปะ
ไหน
เหมือนกันมา
ไอปืน1,500
หรือว่าเป็นเฉพาะแบบใหม่วะไม่รู้อ่ะทุกคน
ปืนใหม่ปืนใหม่แม่ง
ตรงนี้ทำเป็นทางขึ้นแล้วไม่ต้องโดดยางแล้วอ่ะ
ยิงไม่เห็นยิงเรายิงลูกกูตายก่อน
เอ้ยไอ้บันไดเฮียนี่ เอ๊ะ เอ๊ะ โผล่มา โผล่มา เอาไปก่อน
First blood.
ถอยไปช่วยเพื่อนก่อนละกันถอยไปช่วยเพื่อนก่อนละกัน ไหนอะเพื่อน
โอ้ย
เจ็บไง
ตัวไม่ได้ไอเด็กเหี้ย
สวยเองดึงก็ได้ปะ
สวย ดึงเขาได้ปะโอ้ยมากับหวานใจเฮ้น่ารักที่สุดเลยอ่ะหวานใจอ่ะ
น่ารักทีเดียว
เนี่ย
อุ้ยเก็บไปซื้อมา
หัวแตก แฮะ อ๋อไม่ใช่ ตัวอยู่ไหน ไอ้เหี้ย กูนึกว่าเพื่อนโธ่ชื่อซ้อนอยู่กับเพื่อนนอ
อาร์ตโคตรเก่งอาร์ต
เฮ้ย
เดี๋ยวดิ
เฮ้ยตัวเดียวอ้าวชุบแล้วเหรอ ชุบแล้วเหรอ
ทำไมไม่พันยาวะ
สวย
ระเบิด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 
ดูดิ
Double kill.
ไม่ชุบกูนับไปชุบหวานใจมึงเนาะ ไม่ไหวนะไม่ไหวนะเจ๊
Double kill.
กระโดดยิงกระโดดยิง
วายยี่ โง่หน้าหี
อุ้ย แรงไปเปล่า
เออมันไม่ใช่ปืนยิงระเบิดมันเป็นปืนกระสุน
แรงไปเปล่าแรงไปเปล่า
SMG
ปืนกระสุนเอ็มจีแม็กซี่มา
เย้โคตรรัวโคตรรัวเหมือน MP5
เจ๊
ไม่น่าจะหนุนเลยเนี่ย
เฮ้ยมันน่าหนุกไม่น่าหนุก
เย้ เฮ้ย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 
อ้าว
ยิงเจ็บเกินไปหรือเปล่า
กูเข้าใจว่ามันเป็นปืนยิง
อะลวงหนึ่ง
First blood.
กูจะตาย เอ้าเฮียหลังเข้า
อุ้ยไอ้เนี่ย ทองยังหมดเม็ดเลย
ปัญญาก่อนขอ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 ปัญญาก่อน
โหแต่ damage กระจอกมาก ดู damage ดิ เข้าทีละนัดละ10 10 10 10
มันไม่หนุกอ่ะ มึงลองเล่น
damage
AW ดูไม่ไปออก
มันตายเจ็บเจ็บเจ็บ เพื่อนไม่ยิง
Double kill.
Double kill
damage เข้าที10
ตัวตึงวัวเล็งน้อง
ลืมใส่ skin AW มา
AW เป็นคนภาคไหนอ่ะคนสุพรรณบ่นี่มึงสุพรรณอีสานบ่นี่ นะ ติดปากแล้วนะ อะไรครับเนี่ย
กูลืมไปเมื่อวานวันที่31
เยสเมื่อวัน31อะไรล่ะเมื่อวานวันที่1
อะไร
กูกะว่ากูจะเติมขั้นไง
30
เมื่อวัน 30
กูรู้แล้วไม่ต้องพูดแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย กูโดน
มึงอุตส่าห์สะสมขั้นทองมาที่กูเป็นไร
หลังวะเนี่ย
ไม่ต้องกูนี่เป็นคนสะสมมือใจกูดู แต่ว่าจิตใจ
ไปไหนละ
กว่ามึงจะขั้นทองเนี่ย
First blood.
เออ
ว่าเจ็บ
ไอเชี่ยไม่ดาว เชี่ยไม่ดาว เอาได้แอสซิสเฉยเลยกู
Double kill.
อะไรครับเนี่ย ยิงตั้งนานโดนลัดซะงั้น ไม่ไหวเลยนะมาคุณผู้ชมมา
เอากูเอาเหี้ยอยู่ไหนวะ
บอกใคร เฮ้ยเอเคว่า
สวยเพื่อนระวังหลัง สวย
อุ้ยเฮีย
ไอตัวผู้หญิง
Double kill.
หมดแม็กไปดิ MVP บอนี่ต้อง MVP แล้วปะต้อง MVP แล้วปะ
สวยค่ะ
เย้เลย MVP ว่ะ เอาเรื่องอ่ะก็เป็นไงบ้างทุกคนก็สำหรับการรีวิวชุดก็ประมาณนี้แล้วผมว่าชุดมันก็เท่มันก็สวยนะก็ใครอยากได้ไปสุ่มก็ได้แล้วสุ่มฟรีสุ่มฟรีใช้บัตรฟรีสุ่มก็ได้หรือใช้โกเรียลอะไรเขาเรียกบัตรเหรียญโกสุ่มเอาก็ได้นะครับผมชุดมันสวยต้องจัดกันละก็เอาล่ะสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แล้วกันนะผมนะก็ถ้าชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ให้ด้วยนะผมนะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในหน้าสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้สวัสดีครับ